เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง ในกลุ่มบ้านฮักนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือพากันเดือดมาก
ค่ะ
เมื่อมีสมาชิกในกลุ่ม
ค่ะ
ที่อยู่ในกลุ่มมานานแล้วนะ แล้วก็เป็นผู้มีส่วนร่วมสูงสุดด้วย
ค่ะ
ได้โพสต์แบบว่าบอกว่าสาวน้อยแสดงห่วยมาก
อุ๊ย
เขาได้โพสต์ในกลุ่มบ้านฮักนะครับ คือโพสต์นี้เนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ได้มีแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าไปตอบกันเยอะมากว่า
ค่ะ
คือแล้วเข้ามาอยู่ในกลุ่มทำไมนู่นนี่นั่นทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วทำไมทุกคนมองว่าเขาแสดงดี ปีนี้เข้ามาดีจริง ๆ และเขาก็แสดงได้แบบโอ้ยเกินราคาจ้างอีก ค่าจ้าง300,000กว่านี่คุณเขาแสดง4-5
ค่ะ
แสนคุณเป็นคอยบอตอจักบาทครับ
ค่ะ ค่ะ
500,000คอยกับบอตอพี่เราเขาไม่ค่อยได้คิวเพิ่น
ค่ะแล้วก็ผู้อยู่ในกลุ่มรายนี้นะคะไม่ใช่อยู่แค่เพิ่งมาอยู่นะแต่อยู่นานแล้วนะก็อยู่สักพักหนึ่งแล้ว
นี่ มีการเข้ามาคอมเมนต์ด้วยหลังจากเจอดราม่าทัวร์ถล่มหนัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าคุณอย่าทำให้ผมผิดหวังสิ
อืมรักมากอย่างนี้ด้วยนะมีใช่มาบอกว่ารักมากแต่บอกว่าใช่ผิดหวังเขาอยู่ในงานด้วยเขาอยู่ในงานด้วยเมื่อคืนใช่
บอกอ๋อนี่ไง ตั้งใจมาดูอ๋อเขาบอกเขาตั้งใจมาดู คือไปดูหน้างานมา
จนทางด้านแฟนคลับหลายท่านที่อยู่ในงานเหมือนกันถามว่าอยู่ส่วนไหนของงานคืออยากอ่ะ
นั่งอยู่ตรงไหน
ใช่ไม่ใช่ว่าอยากอะไรนะคือแบบว่าอยากจะไปปรับทัศนคติกันดูว่า
อยู่ในห้องน้ำตี ตรงไหนไปถามเลยตรงไหนอะไรยังไงเอาพูดออกมาเป็นข้อๆสิ
อ่ะตรงไหน เออ
เป็นอย่างคนทั่วประเทศคือว่ามวนเป็นเจ้าผู้เดียวคือว่าบ่มวน
ไปพอสิ อืม อ่า
แต่ไม่แต่ถ้าไม่ม่วนหรือว่าถ้านู่นนี่นั่นมันอันนี้แต่ว่าคุณใช้คำว่าห่วยไงมันแสดงมันพูดถึงว่ามันไม่น่าใช้อะถ้าจะบอกว่า
บ่ม่วนเพราะว่าหยัง เออ
สคริปต์ รันสคริปต์อาจจะยังไม่โอเคตรงนี้นะคือมันยังพอเข้าใจได้คุณหาเหตุผลมาสิว่ามันในเรื่องไหนแต่คุณใช้คำว่าห่วยห่วยคือมันหมายถึงภาพรวมเขาซึ่ง
อ่าอ่าอ่า ค่ะ ค่ะ อืม
มันเป็นไปไม่ได้ครับ
ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาใช้คำว่าห่วยกับหมอลำอันดับหนึ่งของโซเชียลเพราะสันดังมาแต่ใส่
ค่ะ เนาะ
ด้วยผลงานของเขาที่เป็นผลงานการันตีไม่งั้นเจ้าภาพจะจ่อคิวจ้างหรือครับ200กว่าคิวงานต่อปีและข้ามไปจนถึง6
ค่ะ
8 6 9 70 พุ่นอะคิวมันมีคนจ่อมาหอดหุ่นแล้วจนได้มีวง 2ออกมาแล้ววง2คนก็จ้างงานเยอะมากเพราะอะไรเพราะ
ค่ะ คือแล้ว ค่ะ
คุณภาพล้วนๆครับแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะ
อ่า แล้วคำว่า ห่วยอย่างที่หมอโจ้บอกแหละถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆบอกว่ารักสาวน้อยจริงๆอยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็ติดตามดูจริงๆเนี่ยจะใช้คำนี้ได้หรอหรือถ้าแค่ไม่ชอบก็แค่บอกว่าเอาไม่ชอบไหมหรือต้องใช้คำแรงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม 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 มันไม่ใช่การออกมาวิจารณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นแต่มันเหมือนเป็นการดิสเครดิตเขาหรือเปล่า
อ่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
หรือยังไงเพราะคุณใช้คำผิดนะ เราขอแค่บอกว่าคุณใช้คำผิดนะในการที่คุณมาโพสต์แบบนี้คุณก็เลยโดนทัวร์ลงไปไม่แน่ว่าลบโพสต์
อ่า ใช่ค่ะแล้วถ้า แล้วถ้าไม่ชอบตรงไหนคือยังไงเนี่ยก็ต้อง
เอาที่บอกเป็นข้อๆมาเลยว่าตรงไหนที่มันยังไม่โอเคหรือตรงไหนที่ยังไม่ถูกใจคุณอันเนี้ยเรายังจะพออ่านและเรายังจะพอวิเคราะห์กันได้หรือว่า
บอกเป็นข้อๆอ่า อืม เออ
ถ้าสมมติว่ามีคนเห็นด้วยกับคุณหรืออะไรยังไงเขาก็จะได้ไปปรับไปแก้ไขกันแต่พอคุณมาใช้คำรวมๆคำเดียวปุ๊บมันกลายเป็นโห
เออ
อะไร
เออ
ทำไมใช้คำนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันผิดที่คุณใช้คำพูดผิดแล้วก็ผิดที่คุณมาโพสต์ในกลุ่มบ้านฮักเขาแล้วก็ผิดที่คุณเป็นแฟนคลับเขาแล้วคุณมาวิจารณ์เขาด้วยคำถ้อยคำนี้อ่ะแต่ใดๆก็แล้วแต่คุณอันนี้คือขอจบดราม่านะพอแล้วนะ
อ่า พอละ
ให้ทัวร์ไปลงเขาเอง คุณครับ
เยอะแล้ว
ขอถามก่อนว่าคุณอยู่ในงานส่วนใด งานเมื่อคืนนี้เขายิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคุณเห็นทะเลดาวหรือเปล่า
ทะเลดาว โอ้
คุณไม่เห็นหรอเราอยากจะออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่าเป็นภาพบรรยากาศที่เราได้เห็นเมื่อกลางคืนนี้แหละเนาะได้เห็นบอสโจได้ถ่ายมาว่า
ทะเลดาว อ่า ค่ะ
วินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมา
ใช่
ร้องเพลงของสามหลังให้ไหม
แล้วเป็นทะเลดาวแล้วทีนี้
เดี๋ยวขออนุญาตนะอาสาสีพูดไปก่อนอ่ะ
ก็คือ ไม่แน่ใจว่าช่วงจังหวะเพลงไหนแต่เราเห็นคลิปแบบว่าเยอะมากเมื่อคืนนี้คือ หลายๆช่องทางนะคะก็ลงคลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงไม่ว่าจะเป็นซอนก็แชร์มานะว่าเป็นทะเลดาวอุ๋งอิงนะคะแล้วทีนี้แต่ก็ติด
ครับ นี่ ยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวฟังว่าเพลงไหน
แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่มาคล้ายๆกันนั่นก็คือบอสโจเป็นคนเต้นให้อุ๋งอิงเป็นคนร้อง
เนี่ยของสามหลังห้างจริงๆจำไม่ผิด
ค่ะ
โอ้โห ขอชื่นชมแฟนคลับในงานนะครับขอชื่นชมคือปลื้มใจแทนน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ
ค่ะ ยิ่งใหญ่มาก ใช่เราเห็นเซียนนท์เอยหรือว่าช่องสาวน้อยเอยเนี่ยลงคลิปเยอะมากเมื่อคืนนี้นะคะรวมถึงนี่คลิปบอสโจเป็นคนเต้นไหม เด้งเด้าเด้งเด้าเด้ง
เนาะ
เอาแบบสุดแห้งเลยบอสโจนะตีนให้ลูกสาวแหม
ครับ คือเนี่ยแหละคือเป็นภาพบรรยากาศที่เราเชื่อว่าทางหมอลำเองทางศิลปินเองที่เห็นแล้วเขาก็หายเหนื่อย
ค่ะ
เพราะว่า แฟนคลับหน้าเวทีที่ไปรับชมเนี่ยเขามีส่วนร่วม
ค่ะ
เพราะว่าเชื่อไหมว่าสาวสี action ของแฟนคลับหน้าเวทีสำคัญมากๆว่าจะ
ค่ะ
joy หรือเปล่า joy กับเขาไหมในสิ่งที่เขาโชว์จะอินกับเขาหรือเปล่าแต่พอเห็นภาพนี้ออกมาเนี่ยพี่น้องครับในสิ่งที่เขาฝึกซ้อมกันมามันหายเหนื่อยเลย
จะอิน จะอินไปไหม ค่ะ
ตลอดปิดฤดูกาลที่ผ่านมาและพอมาโชว์อย่างนี้ได้กระแสตอบรับดีมีงานเยอะเข้ามาแฟนคลับมาเข้ามาเยอะแล้วก็กระแสรีวิวนะครับถ้ากระแสรีวิวจากกูรูจริงๆที่ใช้มาตรฐานหรือว่าใช้ความรู้ไม่อคติ
ใช่ อ่า หรือใช้โพลจริงๆอ่ะ
แล้วก็ใช้ความเข้าใจกับหมอลำจริงๆอ่ะที่เขารีวิวสาวน้อยสาวน้อยคือ
เออ
ได้คำชมเยอะมากได้คำชมเยอะกว่าคำติ
หรือว่า ใช่หรือว่าอาศัยจากโพลนะคะองค์รวมต่างๆที่เขาสำรวจออกมาเนี่ย
อ่ะ แล้วล่าสุดอ่ะฮะ
คือแบบโอ้โหไม่มีคำว่าพจนานุกรมคำว่าหัวไม่มีในสาวน้อยนะ
นั่นแหละพี่น้องครับ
อ่าเพราะว่า
มันแรงไปมันใช้เขาใช้คำพูดที่มันอันนี้ไปหน่อยนิดนึง
มันแรงไปจริง อืม
และล่าสุดนะครับเราได้เห็นโพลเหมือนกันจากทางเพจคนลุกทุ่งเนาะที่เขาได้ทำโพลไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือก่อนหน้านี้เราได้เห็นว่าทางคนลุกทุ่งเนี่ยเขาได้โพสต์ถามเหมือนกันว่าจัดโพลแหละคือซาวเสียงอ่ะว่า
อืมค่ะ
คือหมอลำวงใดที่หนึ่งในใจคุณณตอนนั้นนะ
อืมค่ะ
แล้วแฟนคลับแฟนเพลงก็แห่เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายด้วยเหตุผลอะไรยังไงเขาก็คอมเมนต์เข้าไปว่าชอบด้วยอะไรยังไงใช่ไหม
ค่ะ
และทีนี้นะครับก็คือประกาศออกมาแล้วนะ
ค่ะ
หมอลำวงใดที่หนึ่งในใจแฟนอันดับที่หนึ่งก็คือ
สาวน้อย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยผลโหวตสูงที่สุดครับ
ค่ะถ้านับจากผลโหวตจาก เพจนี้เนาะแล้วก็วัดจากผู้ติดตาม
ครับ อืม
ทั้งทางเฟซทาง YT นะคะค่ะก็เยอะค่ะ
ครับอันดับหนึ่งเป็น สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอันดับที่2ถึง6อันนี้ขอ
ค่ะ ขอ
อนุญาตพูดชื่อนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจัดมาอย่างนี้เนาะโอเคครับ
อิงตามเพจค่ะ
ครับผม อันดับหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอันดับที่2นะครับระเบียบวาทศิลป์ครับอันดับที่3ได้แก่หมอลำใจเกินร้อยนะครับอันดับที่ 4เป็นหมอลำเสียงอีสาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันดับที่5เป็นหมอลำประถมบันเทิงศิลป์อันดับ6เป็น อีสานนครศิลป์ครับนี่คือ6 อันดับที่เขาจัดมานะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์นิดนึงจากทางเพจคนลูกทุ่งนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับอ่ะเป็นยังไงครับพี่น้องครับ
อันนี้จาก เพจ คนลูกทุ่งค่ะ ค่ะ
อืม
มันก็ยังไงล่ะเข้าใจอยู่ถ้าไม่ชอบจริงๆเนี่ยในตรีมโชว์ฤดูกาลนี้ของเขาเนี่ยคือใช้คำอื่นได้แต่ว่าต้องหาเหตุผลมาอิงด้วยนะว่าเพราะอะไรตรงไหนที่คุณไม่ชอบเพราะในเมื่อคุณบอกว่าคุณเป็นแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ในกลุ่มนี้เป็นผู้มีส่วนร่วมสูงสุด
อืม อืม อืมอืม
คือยังไงก่อน
คือใดๆก็แล้วแต่เรามองว่าเขาใช้คำพูดที่มันแรงไปแล้วก็อาจจะสื่อทำให้คนตีความไปผิดหรือเขาตีความหรือเขาสื่อสารมาผิดตั้งแต่แรกแค่นั้นเอง
หรือเขาอาจจะแค่ ไม่ชอบแค่อันบางโชว์หรือเปล่าหรือยังไง
นั่นแหละเขาไม่ระบุมาไงไม่ถูกใจตรงไหน
อืมอืม
แสงสีเสียงเครื่องเสียงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่แพ้ใคร
อ่ะ ค่ะ
เวทีนะครับเวทีปีนี้นะความยิ่งใหญ่ตระการตาความทันสมัยการผสมผสานกันได้อย่างลงตัวระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่กับกลิ่นอายของความเป็นหมอลำกับเขาเรียกว่า
ค่ะ
วัฒนธรรม
ค่ะ
ของ ชาวอีสานเราเนี่ยเขาผสมผสานกันได้อย่างลงตัวมากๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโชว์
อ่ะใช่ค่ะ พอมาเจอกราฟิกเทคโนโลยีอะไรเงี้ยโชว์แสงสีเสียง
ไม่ว่าจะเป็นโชว์ไม่ว่าจะเป็นศิลปินแต่ละท่านเรารู้สึกว่าเขามีคุณภาพเขาผ่านการคิดมาหมดทุกอย่างแล้วที่จะมาโชว์ให้เราดู
ค่ะ ค่ะ ใช่คัดแล้วคัดอีกนะสาวน้อยเนี่ยอืม
อืมอืม นั่นนะสิพี่น้องดูจากอันนี้เนี่ย
อ่ะ
ศิลปินน่ะเขาจะเอาแต่คุณภาพจริงๆที่อยู่ในข้างในอยู่ในองค์กรเขา
เออ ระเบียบวินัยนะคะ
อ่าอืม นั่นแหละ
แล้ว อ่ะก็อาจจะถ้าติเรื่องอื่นก็น่าจะ
อืม
request มาสักหน่อยแต่ถ้ามาใช้องค์รวมอย่างเงี้ยคือใดๆแล้วก็โอ้โหคนก็เข้าไปตอบเยอะมากจริงๆเยอะไม่พอนะว่าเช่ายังมีอีกโพสต์หนึ่งมาถามอีกว่าเอาอะไร
อืม อ่า อืม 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 เหรอมีเหรอเออเราเห็นเหมือนกันเดี๋ยว
<laughs> คือจะมีแฟนคลับที่บอกว่าเออไม่อยากทราบจริงๆว่าคนที่โพสต์ว่าเออไปดูสาวน้อยแล้วเป็นแบบเนี้ยคือเขาไปดูอะไรไปดูตรงไหน
อ่า อืม อืม
<laughs> ไปดู
เออเนาะคุณไปนั่งอยู่ส่วนไหนของงาน
เนี่ยหรือว่าแล้วเบิงแบบห้องน้ำตีห้องน้ำบ่พอกันติคนหลายติหรือจังไหน หรือว่ารถติดหรือว่าจังไหนที่ว่า เนาะ
หรือจะว่ามีหม่องยืนหรือจะว่ามีหม่องนั่งบอก
บ่นั่งเออบ่มีหม่องนั่งหรือเปล่า
เขายืนเต้นกันบ่จะว่ามีหม่องนั่งเจ้าก็เลยบ่พอใจซั่นบ่ คือจังใดหรือว่า
<laughs> เนาะอ่ะ ก็เชื่อว่าเพิ่นก็คงได้รับเขาเรียกว่าปรับทัศนคติเยอะพอสมควรนะคะเพราะว่าคนไป
ทัวร์ลง ทัวร์ลง
<laughs> คนไปคอมเมนต์สนั่นเลยนะคะ
นี่แหละเขาเอิ้นว่า
ปรับทัศนคติแล้วกันอะ
เขาเอิ้นว่า
เหงา เหงาหรือเปล่า ก็เขาสิแบบว่าเออมื้อนี้อยากมีคนเว้านำแท้คือเขาบอก
มื้อนี้เหงาแท้ติ ให้คนด่าเล่นๆกันหน้าติโพสต์ไปที่สวนกระแสจักหน่อย
หรือว่าโพสต์นี้เราอาจจะเข้าใจผิดอะไร หรือว่าเข้าใจความหมายผิดแล้วก็
บ่เล่าหั่นล่ะสื่อสารผิด
ค่ะ
บ่แม่นเข้าใจเราผิดหรอกแต่ว่าเราใช้คำผิดแล้วเราก็ใช้คำที่มัน
แล้วก็เข้าใจตามที่เขาอ่านอยู่ได้ล่ะ
เกินไปคำว่าหรือว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปอ่านใหม่สิใช่เหรอนู่นนี่นั่นเหรอเดี๋ยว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 ขออนุญาตน้องครับ
บอกหรือบอก
มันมีไม้เอกอยู่ มันมีไม้เอกอยู่
ค่ะ แล้วก็บอกว่ารักมากตั้งใจมาดูผิดหวังผิดหวังมากเนอะเอ้าผิดหวังอย่างหรือว่าหมอลำสาวผู้สาวมีผู้เบา
เฮ้ยจางมันเศร้าเศร้าเศร้าหรอกไม่ต้องไปให้ค่ากับเขาโอเค
อ่ะค่ะ ก็เรียกได้ว่าคงได้รับทัศนคติไปเยอะเลยนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนาะ
ก็เป็นกำลังใจแฟนคลับที่น่ารัก
แฟน
ที่น่ารักไงที่น่ารักที่คอยปกป้องแล้วก็ support นะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาโดยตลอดค่ะ
ติได้นะครับขอให้ติด้วยเหตุผล
ค่ะ
ติด้วยสติด้วยนะครับผมตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ
ค่ะ
ไม่งั้นคุณก็จะเจอ
ตั้งสติก่อนพิมพ์
ไม่งั้นคุณก็จะเจอรถทัวร์นะครับ ที่เติมน้ำมันรออยู่แล้วนะเติมน้ำมันรอคุณอยู่แล้วนะ
ถ้าเมาก็อย่าเพิ่งโพสต์เนาะ
เออเออเอออุ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหรือว่าอะไรยังไงเอออ่ะไปแล้วแต่เขา
โอเค
แล้วแต่เขาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเชื่อว่า
ค่ะ
คนที่ชอบสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมาก คนที่เขาไม่ได้อคติอะไรอย่างเงี้ยคนอคติคิดจึงได้กับยื่นสันหลังสาวสี
ค่ะ
แต่ว่าก่อน
แต่ถ้าแล้วเขาเห็นโพสต์นี้เขาบอกเป็นว่าสีเขียดเสียงที่ยกหัวเพิ่นแหม่
อยากหัว
เพิ่นเอาหยังเบิ่งแหมหรือเพิ่นเบิ่งอีหยัง จน
คือจะไปพิษมองพิษงานบ่
อ่ะก็บ่รู้
ไม่เจ้าไปผิดงานคนปี
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะหรือว่ายังไง
เออขอเอาเริ่มสงสัยแล้ว เริ่มสงสัยแม่นเจ้าอ่านซื้อผิดบ่
เอ๊ะเราก็
หรือเจ้าไปผิดงานบ่
เราก็ไม่ได้ไปไล่ดูเนาะว่าที่เขาตอบคอมเมนต์เนี่ยว่ายังไงไม่
โอเคโอเค
เขาตอบคอมเมนต์เนี่ยว่าอยู่จุดไหนเนี่ยไม่รู้ว่าเจอกันไหมกับกลุ่มแฟนคลับที่เขาอยู่หน้างานเหมือนกัน
ไม่หรือว่า หรือเขาเข้ามาตรงนี้หรือแกอาจจะไปอยู่อีกมุมนึงหรือเปล่า แล้วก็มีแบบว่า
เสียงมาถึง
คลองกั้น
โอ้อะ
หรือเจ้าจะซื้อบัตร VIP หรือเปล่า VIP นั่งอยู่ในถุงเนี้ยที่เราเห็นปลาบ่
อ๋อ
หรือเปล่า
สูงจังสิน่ะ
แล้วเสียงมันไป
บัตรฟรีสะพานลอย เมื่อคืนนี้เลยถึง
บัตร VIP
ตึก นางเบิ่งอยู่ตึกเท่านี้จะเห็นนะเพราะว่า
หรือจะ
มันต้องอ้อมหัวแม่
หรือไม่จะบินผ่านศพ <laughs> เอาพี่น้องครับโอ้บอกข้าวด่า
เอาง่ายๆพี่น้องแต่อยู่ไกลบันไดเหมือนกับเห็นว่าเป็นสาวน้อยแบบว่าแสงสีเสียงอลังการมากนะคะ แล้วก็เสียงศิลปินนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์มากๆ โชว์ก็เอกลักษณ์จริง ๆนะคะ อยากให้คนที่ไม่ใช่แฟนคลับที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็ต้องลองไปดูก่อนไปฟังก่อน แล้วเราจะรู้ว่าเราไม่ได้พูดเกินจริง
ครับใดๆก็คือแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็นแฟนคลับกลุ่มที่คอย support ศิลปินดีมากแล้วก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักมากๆ อย่างเช่นเห็นงานจากงานเมื่อคืนที่เราพูดกันเนาะที่เป็นภาพทะเลดาวเป็นเราไม่ได้เห็นกันมาหลายปีแล้วนะพูดถึงเนาะไม่ค่อยได้เห็นเนาะ
เห็นทุกปีแหละแต่ว่า
เราไม่ค่อยได้เห็น
เราปิดฤดูกาลไปเมื่อกี้รู้สึกว่าห่างหายจากหมอลำไปนานเหลือเกินนะคะ
นั่นแหละพี่น้องครับเป็นภาพที่อบอุ่นแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากๆที่การมีส่วนร่วมหรือว่าการตอบรับหรือการแสดง action ที่แฟนคลับแสดงขึ้นมาแล้วทำให้ศิลปินข้างบนเขาเห็นภาพนี้แล้วเขาก็มีความสุขครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นก็คือเราเก็บรักษาเขาเรียกว่า
ความสุข
เราเก็บความสุขอย่างนี้มาแล้วก็เราก็เก็บมิตรภาพดีๆหรือว่าวัฒนธรรมดีๆระหว่างแฟนคลับกับทางหมอลำกันอย่างนี้ไว้เนาะอาจจะวิพากษ์วิจารณ์หมอลำก็สามารถทำได้แต่ว่าใช้คำที่มันสมเหตุสมผลนิดนึงนะครับผม
ฝากเป็นข้อที่เป็นเหตุเป็นผลค่ะ
ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ